แกนนำหรือว่า เอามาน้อยพี่น้องครับเอามาน้อยหรือมามากแต่เราเอาคุณภาพนะครับพี่น้องครับ
ใช่แล้วครับ
อย่างที่ระยองเมื่อวานผมสงสารนะนักร้องอย่างไม่รู้คุณมุกเมธานีได้ร้องลืมบอกไปว่าวันนี้เรามีพิเศษเซอร์ไพรส์มุกเมธานีมานี่ครับพี่น้องครับ
ครับมาลองด้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับ
มาแน่นอน ท่านไม่หนีเราไม่เลิก
ครับ
คืนนี้คือท่านไม่หนีเราไม่เลิก
และเมื่อกลางวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรบ้างครับไม่เล่าพ่อแม่พี่น้องฟังเลยครับเนี่ย
ก็หลายอย่างครับโอ้ ได้รับแรงใจจากพี่น้องหลายๆนะครับหลายๆที่นะครับจากสามย่านนะครับนายอามนะ
โอ้โห เขานำจากสามย่านนำมาส่งเรา
ครับผม
จากระยองสามย่านนำมาส่งเราที่นายอามเราไปต้อนรับกันที่ท่านนายอามครับ
ครับ นายอามเป็นบางส่วนแต่ที่มากที่สุดคือหน้าวคนะครับ
นะ ครับ ครับ
ราชภัฏลำไพพรรณีนะครับทั้งสอยดาว
ขอบคุณด้วยนะครับเราไปกันเป็นหลายร้อยหลายร้อยคนใช่ไหม
ครับผม ทั้งสอยดาวโป่งน้ำร้อนมะขามท่าใหม่นะฮะแก่งหางแมว
ครับ
มันยาวเหยียดไปหมด คือผมบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณสัก100 คนถึงหรือเปล่านะฮะเขาไปสอบถามผมนะผมก็ไม่แน่ใจนะประมาณไม่น่าเกิน100มั้งพี่ผมก็กะงาน
โอ้ย
ของเราไม่ใช่ครับพี่ตอนแรกไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
คือเจ้าหน้าที่เขาไปเช็คข้อมูล
ครับ
นะครับคือเขาจะอำนวยความสะดวกให้เราเวลาเข้าเมืองรถจะได้ไม่ติดนะฮะก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะมะเขือเทศทุกๆท่านนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะ
ขอบพระคุณมากครับ
เราจะมีกิจกรรมแบบนี้ครับทุกอาทิตย์ถึงจะพี่น้องจะไม่มากันน้อยเราก็จะมีนะครับเราก็จะมีกิจกรรมมีร้องเพลงมีเต้นรำมีปลาใสกันเล็กๆน้อยๆทุกอาทิตย์ครับ
ครับผม
หัวค่ำคืนหนึ่ง วันที่13 พฤษภา 2553 เข้ามาแจ้งข่าวกระชับ ความ ตอกย้ำ เสแดงโดนยิง แทบจะช็อกแล้วเป็นเรื่องจริง ล้มลงแน่นิ่ง ถูกยิงไม่ระวัง แพทย์ยื้อชีวิตช่วยท่าน 3-4 วันหมดสิ้นความหวัง ไม่มีอีกแล้วคนดัง ยืนเคียงข้างช่วยประชาชน จบเกมชีวิตนายพล คติยะสวัสดิผล เสื้อแดงทุกคนเศร้าโศกผู้ทรงคุณนวุฒิกองทัพบก ต้องลาโลกเสื้อแดงแสนเสียดาย
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆได้หน้าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่ลง ปีนี้ของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคม เมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้ามาลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเดียวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ
จริงๆเธอน่ารักเขาเต็มอก ใหญ่จิตมาพบโลกหน้าตา ใจหนึ่งก็รัก กับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค่เธอ
บ้านเมืองวัน เหมือนว่ามีพวกนักเลงใหญ่ เอายึดทำเนียบเอาไว้เห็นต่างไม่ได้ทำลายคนดี ขอจับมือสู้ ส่วนที่จะอยู่คู่น้องแผ่นดินสีทองอย่ายอมให้ใครขยี้ ไล่อารยาฝ่าฝืนขัดขืนความดีเสื้อแดงสู้จริงอย่างนี้ ASTV ต้องพัง บอกกติกา ต้านอาณาธิปไตยประชาชนต้องเป็นใหญ่ ใต้ลมราชบัลลังก์ เปิดใจให้รู้รักเสื้อแดงผมสู้ไม่สางประชาธิปไตยที่หวังต้องรวมกันสร้างด้วยคนเสื้อแดงนี่ครับนักร้องที่คุณรอคอยนะครับ มุกเมธานีครับมาแล้วครับ จะมาร้องให้คุณเต้นกันให้สนุกเลยน้องมุกเอาไปมันๆเลย
น้องมุกมาเลยครับ
อ้าวเชิญเลยครับเชิญคุณ
เชิญ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
จังหวะอะไรครับ
นักร้องก็เหมือนนักมวยนะครับซ้อมมาอย่างดีนะครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ
เพลงเต้นเพลงเต้น อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์ตัวไหนดี ฮัลโหลฮัลโหล นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาอีกไกล เขานั้นคงแรงนายเบื่อนั่งหลังไป เบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนชื่อ
มานี้เลยครับ
ขอให้รวย เสื้อแดงจงเจริญ
ครับรอบนี้รอบเหมาอีกแล้ว
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยเอาขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีและขอให้รวยขอให้รวยเอาขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีเสื้อแดงต้องรวย ขอบคุณค่ะ
ครับเดินทางมาจันทบุรีเป็นไงบ้างครับ
ก็ออกจากกรุงเทพมาตอนบ่าย 2 โมงแล้วค่ะ
แล้วทันที่เตาทันขบวนไหม
ของมุกขับรถมาคนละทางค่ะมุกมาจากอิมพีเรียลลาดพร้าวค่ะ
อ๋อ นะ เขาจัดรถไปรับน้องมุกนี่นะ รถพิเศษเลยจัดให้โชว์โบกมือเลย สวัสดีคนเสื้อแดงจากจันทบุรีนะครับแล้วการต้อนรับเป็นไงบ้างครับ
ต้อนรับดีมากค่ะ
ครับแล้วจะมาอีกไหม
มุกก็มาทุกครั้งนะคะถ้ามีงานที่นี่
โอเค จ้าจ้าจ้า
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย